สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องตักหนึ่งนะคะ ของพิมรี่พายนะคะ จริงๆแล้วก็มาลุ้นนะคะว่าจะมี iPhone มีทองไหม แล้วก็ แอบหวังนิดๆนะคะ แอบหวังนิดๆว่าจะเปิดออกมาแล้วแบบเจอทองเจอ iPhone อะไรประมาณนี้เนาะ เห็นเขาตักกันขึ้นมาได้เยอะเลย แล้วก็เอฟบ้างนะคะ ตักหนึ่งนะ อ่ะ เปิดกล่องขึ้นมาเลยจ้า อันแรกเป็นอะไรจ้า น่าจะเป็นน้ำหอม น่าจะเป็นน้ำหอมนะคะ อันนี้ แล้วก็จะเป็นซอสนะคะ ซอสปรุงรส เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็จะมีกล่องอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็ปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้าพิมรี่พาย แล้วก็มีกล่องใส่อาหารอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีพริกทอดกรอบนะคะ โอ้ย ไหนละทองไหนละ iPhone ไม่มีเลย โอ้ย ก็แอบหวังนิดๆเนาะ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แล้วก็สุ่มๆมาเนาะ